สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเช้า ตอนเช้าของเบลเยียมค่ะวันนี้ กี่โมงเอ่ย 7:25 นาที วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำแต่เช้าเลย <laughs> ชวนทำขนมขบเคี้ยวกินเล่นค่ะ เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นบอล เป็นลูกบอลอะค่ะ ไม่ใช่ power ball แต่เป็น ใช้อันนี้แทนใช้อะไรนะ ใช้พูดไม่ถูก มะพร้าวอบแห้งค่ะ มะพร้าวอบแห้งเพื่อนๆเอาไปเคี่ยว เอาไปคั่วให้หอมนิดนึงนะคะ แต่ไม่เอาสีแดง ไม่เอาจนสีไหม้นะ อันนี้จริงๆแล้วเขาจะเป็นสีขาวมากเลย เห็นไหมออกเป็นสีน้ำตาลนิดๆ แล้วก็มีผงอัลมอนด์เอาไปคั่วเช่นกัน แล้วก็มีอัลมอนด์ก็เอาไปคั่วแล้วไปอบแล้วเช่นกันค่ะ กรอบไหม เนี่ย กรอบมาก กรอบเกือบไหม้ แล้วก็มีเนยละลาย แล้วก็ช็อกโกแลตขาว แล้วก็มีนูเทลล่า แล้วก็มีเกลือนิดหน่อย ส่วนผสมมีแค่นี้ค่ะ มาทำกันเลยเนาะ อันนี้คิดเตรียมไว้ก่อน มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลา แล้วมันจะได้ไม่ต้องยาวค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อซะก่อน โอเค เรามาทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามา เอาตรงนี้ออก นูเทลล่าออกไปก่อน อันนี้ออกไปก่อน เอาเม็ดมะม่วงออกไปก่อน เอาเม็ดมะม่วงนะ นูเทล พูดผิดพูดใหม่ เม็ดอัลมอนด์ค่ะ อันนี้มันอยู่ที่ 200 กรัมนะคะ เม็ดมะพร้าวอบแห้งเอาไปคั่วแล้ว แต่เราจะแบ่งมาไว้ตรงนี้หน่อยนึง แบ่งไว้ตรงนี้หน่อยนึง เอาไว้สำหรับ คลุกๆกระเดี๋ยว แบ่งไปแบ่งมาอยู่เนี่ยเนาะ อันนี้ก็แบบกะไง ไม่ใช่แบบ หอมๆ แล้วก็อัลมอนด์เราใส่ไปเลยค่ะ คนส่วนผสมของอัลมอนด์กับ มะพร้าวให้เข้ากัน เราเติมเกลือไปนิดหน่อย นิดเดียวค่ะ หยิบมือเดียว เอา ยังไงไม่หกยังไงไม่เลอะเทอะ คนให้เข้ากัน โอเค แค่นี้แหละค่ะแค่นี้มันก็เข้าแล้ว แล้วก็ตามด้วย ช็อกโกแลตขาวกับเนยละลาย เอาไปละลายในไมโครเวฟนะคะ ละลายทีละ30วิ30วิอันนี้ละลายแค่2ครั้งเอง30วิแล้วก็30วิค่ะ ก็แล้วแต่นะคะ จะไปตุ๋นกับหม้อน้ำร้อนก็ได้ค่ะ อยากจะใช้มือ ใช้ตะกร้อก่อนก็แล้วกัน โอ้ยอะไรแล้วเนี่ยเห็นไหมคะเต็มไปหมดเลย กวาดเอาให้หมด จะใช้มือแล้วนะคะ ใช้มือมันถนัดดี ใช้มือนวด ปั้นได้ไหมปั้นได้แล้ว แอบชิมก่อน หวาน มัน เราต้องนวดอีกนะคะ เดี๋ยวจะเติม ช็อกโกแลตลงไปอีกค่ะแต่ เพื่อนๆจะใช้นมสดก็ได้ไอ้นมอันนั้นก็ได้นะคะนมข้นหวานน่ะ ผสมลงไป เดี๋ยวไปหาดูก่อน ถ้ามีนมข้นหวานก็จะใช้นมข้นหวาน ถ้าไม่มีก็จะใช้ช็อกโกแลตต่อค่ะ นี่ค่ะ เราจะเติม นมข้นหวาน โอ้ยล้น ไปเลย1ช้อนพูนๆอย่างนี้นะคะ อันนี้ไม่เอาละพักไว้ มือนวดต่อนะคะ นวดไปเลย เสียดายมัน เสียดายจัง โอเคตอนนี้เขาหนึบดีแล้ว นี่เย็นละ นี่ค่ะ ปั้นได้ละไม่ซุยละไม่ลุยละ ก็ลองดูนะคะถ้า ว่าเขาเรียกอะไรนะ ถ้ามันยังเป็นขุยๆอยู่อ่ะก็เติมนมไปได้นะคะ อันนี้มันไม่ใช่สูตรตายตัวค่ะ โอเค ปั้นได้ละ เราจะเอาก้อนขนาดไหนก็ พอดีพอดีก็แล้วกันเนาะ นี่ค่ะ ทีนี้เราจะแอบใส่ ทำให้เป็นหลุมๆเราจะแอบใส่ นูเทลล่าไปนิดนึง <laughs> มือเดียวค่ะ เนี่ยเราจะแอบใส่นูเทลล่าไปนิดนึง แล้วก็เม็ดอัลมอนด์ที่เราอบไว้1เม็ดยัดเข้าไปค่ะ แล้วก็ห่อเขา แล้วก็เอามาลงในเนี่ยเห็นไหมคะ ใน มือนี้แห้ง มือนี้แห้ง แห้งแต่ก็แห้งไม่เยอะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะได้บอลอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซตตัวนะคะ ทำอย่างเงี้ย ทำไปทำไปเยอะๆเยอะๆ เอาไว้แจกเพื่อนๆ เอาไว้ ของกินเล่นขบเคี้ยวค่ะ ขนมหวาน ใส่เข้าไป ใส่เยอะใส่น้อยก็ตามที่ชอบนะคะ โอ้ย มันติดมืออีแม่ แล้วก็เม็ดอัลมอนด์ เพื่อนจะใส่เม็ดอันนั้นก็ได้นะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์อะแต่ว่าต้องเอาไปนี่ก่อนนะ ขอบอก เอาไปคั่วก่อนนะคะ คั่วให้สุกแล้วเขาจะหอมค่ะ แล้วเรากัดมันจะกรอบปุ๊บ เอาคั่วนะคะ ไม่เอาไปทอดนะคะ คั่วค่ะ คั่ว ใส่ไว้ กินกิน ได้สองลูกแล้วขอ เนี่ยจะทำให้หมดเลยนะคะ จะทำปั้นให้หมดเลย เดี๋ยวมาดูเนาะคะ เนาะคะ <laughs> เดี๋ยวขออีกก้อนหนึ่งเนาะ กดลงไปแล้วก็ห่อ เลอะมั่งมั่ง เลอะมั่งไม่เป็นไรนะจ๊ะ สีเขาออกมาข้างนอกมั่งเป็นไร โอเค นี่เหมือนขนมไข่หงส์บ้านเราเลยเนาะ ขนมไส้ถั่ว ได้สามลูกแล้ว ขอปั้นให้หมดกระทะนี่ก่อน หมดมะพร้าวนี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่มันเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ได้ทั้งหมด 27 ลูกนะคะ ได้ทั้งหมด 27 ลูก แล้วก็ชิมไปแล้วหนึ่งลูก ก็เหลือ 26 ลูก <laughs> อร่อยมากค่ะป้า ชิมอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวค่อยชิม ถ่ายรูปก่อน ยังไม่ได้ถ่ายรูป <laughs> แล้วก็มีกาแฟ มีกาแฟ แล้วมีน้องงัวน้อย โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ง่ายๆเลย ทำอย่างเงี้ย แล้วก็แพ็คหาแพ็ค หากล่อง หาอะไรสวยๆใส่ เป็นแพ็กเกจจิ้งอะสวยๆแล้วก็ผูกโบอะไรเรียบร้อยก็เอาไปให้เป็นของขวัญเพื่อนๆได้นะคะเป็นของเยี่ยมได้ค่ะ อร่อยค่ะรับรอง เป็นของขวัญปีใหม่เป็นของเยี่ยมปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ได้อันนี้ลองทำดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ